ใหม่อย่างเงี้ย
เขียนจดหมายหาใครพี่มอสเหรอ เขียนจดหมายหากับพูด
น้องเต๋าเต๋าน้อง น้องอ่ะน้อง
รู้ ตอนเขียนกูอยู่ด้วย
แอบถามแล้วใครใครน้องเขียนหาใครอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีแบบศิลปินที่ชื่นชอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลย แล้ววันนี้ได้มาทำงานร่วมกันเนาะคะจากเมื่อก่อนที่แบบว่าอาจจะแค่เดินผ่านกันอะไรเงี้ยอันนี้ก็แบบว่าได้ได้เจอกันเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะมีจะมีแบบว่าแลกกันร้องแลกกันเต้นอะไรอย่างเงี้ยจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเพิ่มไหม
ยังไงดีคะ
อันนี้โดนผู้ใหญ่บังคับมาว่ายังห้ามพูดอยู่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะตอนนี้รวมกันแล้ว แต่เราก็ยังมีบางเรื่องที่เราห้ามพูดอยู่
แต่เราเต้นได้นะ
จริงๆจริงๆอะเขาเขียนจดหมายหาเรา
พี่ทายังไงความรู้สึกนิดนึงพี่ทา
คือคือถ้าถามทาเราก็อยากจะร้องเพลงฝั่ง อาร์ เอส อยู่แล้ว เพราะเราก็รู้จักหลายเพลงอะนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า
เต้นได้ไหมคะ
ได้
อ่า
อ่าได้อยู่
แล้วจริงๆพี่เต๋าพี่มอสมีหนักใจตรงไหนบ้างไหมครับ
จะถามใครก่อนจะพี่มอสหรือพี่เต๋า
โอ้โห
เดี๋ยวพี่ลงไปเคลียร์ข้างล่างแป๊บหนึ่งได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่แล้วทำไมไม่ใช่แล้วทำไมเต๋าก่อนอ่ะเฮ้ยต้องมองก่อนดิ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
นะคะ
กลาง
ขอมาประกบกัน
เออ
ไหนละ
นี่นักร้องรุ่นพี่
อ่ะประกบกันนิดประกบกันนิด
ไหนพี่มอสออกปีไหน
จำไม่ได้
พี่เต๋าจำได้
กูจำไม่ได้
พี่เต๋าจำได้มีออกปีไหน
ของพี่มอสอะครับพี่มอสออกก่อนผมปีหนึ่งนะครับออก สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับมอสเออเฮอ
แม่นมาก
นะครับท่าเต้น Chicken มอส
โอ้โห
ผมจำได้แล้วของผม
พีเดียมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ท่าใครอ่ะ
หัวโจก
นะครับตอนนั้นก็ก็เหมือนเหมือนอย่างที่บอกคือเหมือนจะเป็นเป็นคู่แข่งแบบชนกันในในการออกเทปแต่ว่าจริงๆแล้วสับหว่างกันทุกปีเลย
ครับ
นะครับแล้วก็สองห้าสามหกนะครับผมก็ออกเอาหัวโจก นะครับก็ไม่ได้เจอกัน แต่ว่าเวลาเวลาสมัยก่อนเวลาจะทำงานแถลงข่าวหรือหรืองานต่างๆ รวมถึงถ่ายแบบเนี่ยยืนกันอย่างนี้ไม่ได้ฮะ
ครับผม
จะต้องมีคนมาขั้นกลาง
อืมถูก
ครับตอนนั้นถ่ายแบบหนังสือ Angel
อ่ะฮะ
นะครับแล้วก็
มีอ้อมมาขั้น
มีอ้อมมาขั้น
เป็นคีตามาคีตามาขั้น
คือคือทุกวันนี้ก็ยังยังถามกันอยู่ว่าเอ๊ะอ้อมมาขั้นทำไมอ้อมบอก ก็ไม่รู้เขาให้มาก็มาแล้วแล้วยืนคู่กันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องมาขั้น แต่จริงๆเราก็เพิ่งรู้เนาะไอ้มอสมันแอบเกลียดเราอะเนาะ พอมึงอยู่นานๆมึงอินแม่งเริ่มเกลียดเรา เฮ้ยใจไปแล้วหวะ
แต่พอมาปีนี้ได้มีโอกาสขึ้นเวทีด้วยกันแล้ว
ก็ดีใจครับ นอกจากเราจะสร้างประวัติศาสตร์แล้วเราก็ยังได้ตังค์กันด้วยนะ
ถือว่ามึงอะได้ แต่กูอะเมียเก็บหมดกูไม่ค่อยได้ไง
อันนี้คือความในใจ
อันนี้ความในใจ
กูจะยืมตังค์มึง
เมื่อกี้ก็โพ่งเลยเมียเมียหลายคนเนี่ยไม่โพ่ง บ้าแล้ว
มึงยังวนกลับมาอีกเหรอ
เออ
แล้วมึงเมีย
กล้าร้องกล้าร้องกับเขาเปล่า
อะไร
เออกล้าร้องกับเขาเปล่าเออ
อะไร
เฮ้ยไม่รู้
มึงอะไร
อนุต้องโทรขออนุญาตเปล่า ต้องอนุญาตเปล่า
อืมเขาให้อุบไว้ก่อ
อ่า
นสัตว์
เพื่อนกัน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 
เฮ้ยกูกูพูดอะไรไปวะ
เป็นเนี่ยเดียเราเราทำจนจนสองคนนี้สั่นแล้วเห็นไหม
อ่ะงั้นมึงมาเลย
มามา
มา
เร็วเร็วเร็ว
คนนี้ไม่กลัวเมีย
อันนี้ไม่กลัวอันนี้ไม่กลัว
ไม่กลัวเมียเพราะอยู่ในอาณ
บีมบีมบอกว่าตอนนั้นบีมบอกว่าพี่มอสเป็นอาจารย์ในเรื่องของร้องเพลง ตอนนี้พี่ว่าบีมเป็นอาจารย์พี่แล้วสี่คนแล้วเนี่ยเป็นอาจารย์พี่ทำยังไงเนี่ยบอกพี่หน่อยดิ
ให้หมอช่วยทำ ลองดูลองดู
โอ้โห
ให้หมอมานั่งดูโอ้โห
ไม่ทำเองแล้ว
จริงเหรอ
ลองดูลองดู
เฮ้ยเดี๋ยวหมอดูได้ พี่ก็ดูได้ดิ
เรากลับเรื่องแกรมมี่อาร์เอสดีกว่า
ครับผมสำหรับคอนเสิร์ตแกรมมี่อาร์เอสดีใจมากๆนะครับที่ได้มีโอกาส
เออเป็นยังไงบ้าง
เออตื่นเต้นมากๆครับผม
บอกเพื่อน
คุยกับแดนอยู่เนี่ยครับ
บอกเพื่อนรีบๆด้วยรีบๆ
ครับรีบด้วยนะครับ
ปรึกษาหมออยู่
เดี๋ยวให้หมอดูหมอดูเออได้อยู่สำหรับคอนเสิร์ตแกรมมี่อาร์เอสนะครับเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะฮะอ๋อตื่นเต้นมากๆนะครับผมยังคุยกับแดนว่าแบบโหพวกเรานี่โชคดีมากที่แบบว่า ได้มีโอกาสมายืนอยู่กับข้างๆกับศิลปินที่แบบว่าโหเราชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วหลาย ๆ คนซื้อเทปมาจริงๆผมคุยกับแดนแดนซื้อพี่เต๋า
ผมมีเทปพี่เต๋า
ผมซื้อพี่มอสผมเฮ้ย
เสื้อดาวแดงอ่ะ
เสื้อแดงเออ
แต่ไม่ใช่
ถูกเสื้อแดงเสื้อแดง
คนละคน
จำผิดค่าย
คือมันก็เลยรู้สึกว่าแบบดีใจมาก ๆ ที่วันนี้ได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีส่วนร่วมในคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้
โคตรทางการเลย
ดีแล้วครับผมออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาหมอก่อน
แดนอ่ะ
ผมเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอได้ไหม
พี่โบพี่โบพี่โบ
พี่โบพี่โบ
มารับเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่มาก
ดีใจนะครับที่ที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
เอาพอละพอละ
ครับเพราะก็ไม่คิดว่าแบบถ้าไม่มีเราก็ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรแต่ว่าแบบว่า แต่มี
แต่มีเออ
แต่มีแต่มีก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดขอบคุณมากครับ
พี่โจพี่โจมีทีเด็ดอะไรพี่โจพี่โจมีทีเด็ดอะไรบางคนเขาท่าเต้นบางคนเขาเสียงร้องบางคนเขาขายหน้าตาเรามีทีเด็ด
เราขายอะไรเราขายอะไร
อ่ะทางค่ายมีให้ไม่ให้บอกครับขอบคุณมากครับ
อ่ะพี่โบกับลีเดียรู้สึกไงบ้างเราเราจะได้ร้องเพลงเกินเจ็ดตัวโน้ตแล้ว
ตอนนี้คือร้องเพลงอะไรก็ได้แล้วสบายใจมาก แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ เรายังไม่รู้เราจะได้ร้องเพลงของใครบ้าง ไม่รู้ว่าจะมีการแลกกันร้องไหมมีการร้องคู่อะไรยังไงแค่ไหนไม่รู้แต่ว่ามันคงจะต้องมีอะไรสักอย่างแถวๆเนี้ยเนาะซึ่งซึ่งตื่นเต้นมากว่าจะได้ร้องเพลงของใครกับใครอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็อย่างเพลงของเดย์ก็ตั้งแต่ สิบแปด อยู่ อาร์ เอส มาอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีหลายเพลงเลยแล้วก็รู้สึกดีมากที่เออมันมีครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่เราจะได้ขึ้นไปร้องเพลงของเรา แล้วก็แกรมมี่พร้อม ๆ กัน สมัยก่อนไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นห้ามพลาดค่ะ
จะประกันทั้งปวง
จำเพลงยังจำเนื้อ เดี๋ยวต้องไปทบทวนนิดนึงเพราะว่าลูกสามแล้วเซลล์สมองมันไป
ไปกับลูก
ไปกับลูก
อยากให้ฝากสรุปนิดนึงเห็นว่ามีสามเดือน
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตใหญ่เลยแบบแบบสาม
ครับผมก็เอ่อก็เป็นเป็นในปีนี้เราจะมีสามคอนเสิร์ตนะครับ ก็ทางค่ายยังไม่ให้บอกครับ ว่าใครจะลงอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ยังไงติดตามนะครับ แต่ว่าบอกไว้นิดนึงนะครับ มันเคยได้ยินไหมแบบว่า สี่สิบ ล้านก๋วยเตี๋ยวต้องกินก่อนตาย อันนี้คือเป็นคอนเสิร์ตที่ต้องดูก่อนตายครับ อย่าลืมนะครับห้ามพลาด แล้วก็อย่าลืมนอนเยอะๆนะครับ
เรา
เราเนี่ยแหละ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ